สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาร้านโปรดใครที่เกาหลีนะคะ รอบนี้มาเจอฝนค่ะ ซึ่งร้านนี้คือ Avekcheri นะคะ อยู่แถวฮันนัมนั่นเองนะคะ ร้านนี้เนี่ยเขามีชิโอะปังที่มีหลายรสและอร่อยมากๆนะคะ ช่วงที่ไอมาช่วงเมษายนนี้นะคะรสที่ดังๆก็จะมีพิสตาชิโอค่ะ แล้วก็มีพวกเมลอนด้วยแต่เสียใจมากที่รอบนี้ไม่มีรสสตรอเบอรี่นะคะ ร้านจะมี 2 ชั้น ชั้นบนจะมีเตาปิ้งให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าให้ด้วยนะคะ อันนี้คือที่ไอสั่งนะ จะเป็นตัวถั่วแดงแบบทอด แล้วก็พิสตาชิโอ ซึ่งพิสตาชิโอนี่อร่อยมาก ไอมีสั่งตัว green tea ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นวานิลาลาเต้มั้ง แต่ไอชอบแก้วมากเลยอะ่ะ คือจะบอกว่าตัวมัทฉะจริงๆมันคือมัทฉะแหละ มัทฉะของเขาทำได้ดีนะคะ ถือว่าอร่อยเลย เหมาะกับอากาศเย็นๆนะคะ และนี่คือตัวถั่วแดงที่เขาเอาไปทอด คือเขาทำได้ดีมากทุกคน คือมันอร่อย มันกรอบ มันหอม มันดีอ่ะ คิดว่าเป็นเมนูแค่บางช่วงนะคะ และนี่คือพิสตาชิโอ พิสตาชิโอนะคะ เขาจะโรยมาด้านหน้าแน่นๆ แล้วข้างในตรงกลางจะมีไส้ ซึ่งแบบ อร่อย อร่อยแบบอร่อยมาก อร่อยถึงขั้นที่อยากจะซื้อกลับไทย และนี่คือวานิลาลาเต้ ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือลาเต้นี่แหละ ซึ่งรสชาติก็คือดีมาก ฟองนม นมนมอะไรคือดีมาก ลงตัวมาก ร้านนี้คือร้านโปรดของไอที่มาเกาหลี มาทุกครั้งต้องมา อันนี้คือพิสตาชิโอที่ไอบอก นอกจากพิสตาชิโอจะเป็นเกล็ดหนาๆข้างบนแล้วนะ ยังมีไส้ครีมข้างใน ซึ่งลงตัวมากทุกคน มันอร่อยมาก แล้ววันที่ไอไปนะคะ ก็คือฝนตกก็เลยนั่งยาวหลบฝน ปีที่แล้วนะคะ ไอมาร้านนี้มีตัวสตรอเบอรี่อันนี้ ซึ่งมันอร่อยมาก ไอถ่ายคลิปไว้เพราะว่ากะว่าจะตัดคลิปแต่ก็ลืมนะคะ ไม่ได้ตัดจนถึงทุกวันนี้ ก็เลยเอามารวมในคลิปนี้เลยละกันว่าร้านนี้เป็นร้านโปรดที่ไอจะต้องแวะมาทุกครั้งที่มาเกาหลีนะคะ แล้วก็จะบอกว่าให้แนะนำมาวันธรรมดานะคะ วันเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากๆ ชื่อร้าน Avekcheri นะคะ อยู่แถวแถวเลียมลีอึม Museum นะคะ แวะมาได้ค่ะ